ที่จริงมีน้ำแข็งพร้อมในกันนี่คือผลไม้มหัศจรรย์
โอ้พี่น้องครับนี่ สวัสดีครับ
สบายดี ทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ปองครับ
เมื่อนี้เฮาซาพี่น้องมากินบักกล้วย โอ้ไม่เอาบักกล้วยมาหยังนี่
เอา
โอ้หนีนะนะ
โอ้ย
ห่วย
โอ้แม่นบ่
พี่แนวเศษกินนี่
ไม่ขึ้นยังอาจารย์
นี่คือผลไม้มหัศจรรย์ครับลุงอ้วนครับ
มหัศจรรย์
โดยของแท้
มันเป็นยังไงมหัศจรรย์
น้องเนี่ยเอามาจากลาว
เอ้อเอามาจากลาว
เอามาจากลาวแล้วก็มาจากไทยสั่งซื้อมาพร้อม
มาเสือพร้อม
มาทางปากเซ่พุ่น
เอ้ามันคือยังไงอาจารย์เม็ดในบักขามบ่
โอ้โหบอกว่าให้เกียรติผลไม้มหัศจรรย์ผมเลย
เอ้ย
มะขามจังใดมะเขียบตัวนี้
มะเขียบ
อันนี้คือหมากจอง อันนี้คือหมากจองครับท่านผู้ชมครับหมากจอง
หมากจอง โอ้อาจารย์ต้อง
นี่
ครับบักจองครับ
อันนี้คือหมากจองนี่ต้นมันเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ต้นสะแบงนะครับ
เอ้า
ใต้ต้นสะแบงพระถังโปงแรง
ต้นสะแบง
ดังวอนวอนใจฮัมฮี
ของเพิ่นของเพิ่น
ฮัมฮอร์
ช่วย
บักจองครับ
บักจองบนบักสะแบง
บ่เป็นสะแบงครับภาษาไทยเรียกว่า
โอ้
ลูกสำรองไอ้มิคาแค่ผัวสำรองยอมรับตำแหน่งบ่
อันนี้ลูกสำรอง
บักจองครับผมไม่ได้ความรู้อะไรเลย นี่คือบักจองลูกสำรองครับท่านผู้ชมครับ
เอาดูขออนุญาตดูชัดๆนี่บนบักสะแบงบ่จ้ะ
ครับ บอครับบักสะแบงมันจะออกเป็นชิ้นแดงๆอันนี้บักจองบ่แม่นบักสะแบงบักสะแบงยังอันนี้ลุงคนละอย่างเลย
โอ้พี่น้อง คนละอย่าง
อันนี้ลูกสำรอง
ลูกสำรอง
บ้านเราจะมีแถวอำเภอนาจะหลวยแถวภูจังหวัดตราดจันทบุรีโซนลงไปนั่นจะมี
อ่า
แต่ที่เมืองลาวจะเยอะโซนลาวใต้แถวปากเซ
ครับผม
ไซเศรษฐาเมืองผุ่นลงไปผุ่น
พุ่นละ
เมืองสั้นไส้ลงไปผุ่น
แถวเมียหน่อยเจ้าอยู่
แม่นโอ้โหนะฮะอันนี้คือบักจองที่มาจากอุบลนาจะหลวยครับ
อุบลนี่
ถุงนี้ราคา 500 บาท
500 บาท
500 บาทครับบักจองมาจากเมืองไซเศรษฐาถุงนี้เอา300,000กีบกีบกีบ
โอ้โหกีบ
อันนี้300,000กีบอันนี้500 บาท ส่วนอันนี้
อันนี้โอ้โห
20 กิโลครับบักจอง เมืองซันไซผมเป็นบ้าผมเลยซื้อมา
มีเงินซื้อบ่ได้
บ่ได้ทนบานะ
ต้องเป็นบ้านะ
เคยไปกินลาบบักจองเมืองลาวกันเลย พี่น้องก็เลยเห็นแล้วเออมันอัศจรรย์อ่ะผลไม้มหัศจรรย์อัศจรรย์ยังไงลุงอ้วนครับ
เอาลองดูดิ
นี่คือน้ำอุ่นนะครับถ้าใช้น้ำเย็นมันนานออก
น้ำอุ่น น่านออก
ครับ เราจะใส่บักจองครับผู้ชมครับ นี่คือบักจองนะครับอ่ะ
เออ
หนึ่งสองครับทิ้งลงไปครับ
ปัง
ปองทิ้งไว้ไม่เกิน10 นาทีครับ นี่นะฮะนี่คือบักจอง มันจะทำปฏิกิริยากับน้ำ
น้
น้ำ อีกสักครู่หนึ่งมันก็จะฟูขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ถ้าจะไม่อยากให้เชื่อตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ เราใส่ไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหมฮะ
เออ บนแม่กระพุ่นบ่จัน
พี่ปองขอน้ำหน่อยขอช้อนหน่อย
บนแม่กระพุ่นบ่
พูดยังไง อันจักกันแม่งตับเตา
โอ้ไม่ตาเตา
เนี่ย
สอดครับสอด
นี่คือช้อนนะฮะเราจะมาดูครับหลังจากเราแช่เสร็จนะฮะนี่
หลังจากแช่เสร็จพี่น้อง
แค่ 10 นาทีครับนี่ครับมันจะเป็นงี้เลยฮะ
อุ้ย
อัศจรรย์ไหมครับ บ้านเรากินยังไงลาบกินเหมือนกับลาบเทา ลาบ
เออ
เทาลาบหมาน้อยอันเดียวกันนะฮะแต่วันนี้ลุงอ้วนมาจ้อก็เลยไม่สามารถที่หาน้ำปลาแดกกับปลาได้
เออ
ก็เลยจะทำอีกเมนูให้ท่านกินนั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ของหวานหมักจอง
ได้กันบ่จ๊ะ
ได้ครับมาปอง
เอา
ครับ
อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับอามาบัดนี้มาบอกอามาเอาถ้วยมา
เอาครับอุปกรณ์
อันนี้คือพี่ป๋องแช่ไว้แล้วนี่พี่น้องครับนี่
แช่ไว้แล้ว
พี่น้องครับนี่หมดเลย
โอ้
เป็นวุ้นครับพี่น้อง
เป็นวุ่นเนาะ
เอามาเอาถ้วยมาซื้อ
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับห้อง
ลุงอ้วนเอานมมาเห็นยังไงบนยังยากเอามา
ฮะ นมใส่แล้วบ่จ๊ะ
นมใส่เลยครับ
หักเลยครับ
ใส่
ฮ่าฮ่านมเออ
นมเยอะๆ นี่ เงา
เอาละ
ใส่แล้วครับลุงใส่แล้วใส่หลาย
ใส่หลายบ่
แมนที่จริงมีน้ำแข็งความในกันนี่ทุบน้ำแข็งบดใส่นี่
บ่ เอาเป็นของหวานได้จัง
เอาของหวานเลยเนาะ
คือว่ากินคือยังลาบเท่าหนึ่ง
เอาเขากินแบบไหนมันกินหลายอย่าง
บ่ กินได้หลายอย่างบ่
แมน
เมนูครับ
แต่หลายเมนู
โอ้
เฮ็ดของหวานกับแซ่บเอาเอาอีกไม่เอาอีกเอาอีกใส่หลายๆรส
เอาลองมึง อีบ่
นี่พี่น้องครับโอ้โหมาดูใกล้ครับมือกล้อง
มือกล้องครับ
กล้อง
ดูครับนี่นะฮะมันจะเป็นเหมือนกับ ไม่ใช่มะมดนะครับนี่นะฮะดูนะฮะนี่
เออ
นี่พี่น้องเป็นวุ้นนะฮะ นี่ครับดูผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่เป็นวุ้นนะครับของหวานครับพี่น้องครับ
เออ เป็นของหวานก็ได้
แมนของหวานก็ได้
เป็นของข้าวก็ดี
อันนี้แค่ไม่เกินนี่แค่2 หน่วยยังขนาดนี้นะคะนี่
สองหน่วยเต็มจอก
เออ
2 ลูกนี่เห็นไหมนี่ครับน้อยๆนี่
นี่จังมวย
อันนี้ประมาณไม่เกินวางเอาช้อนมาเอาช้อนมาดู ถ้วยแบ่งมา
ขอแบงครับ
เอาพี่น้องนี่กำลังแตกแล้วกำลังปฏิกิริยากำลัง
กำลังแตกครับพี่น้องครับ
ขอมครับ
เราจะมาชิมดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เราจะมาชิมดูครับนี่ครับดูของหวานนะฮะลุงก้อนเอาลองดู นี่ฮะดูฮะ
อ๋อ ลองมึงดู
มากมายหลายเมนูพี่น้อง
อ่ะจานปอ
ครับ
อ่ะลองมึงดู เป็นไงบ้างอาจารย์ คือเขาซองบ้านเฮาวะ
เนี่ย
เออพี่น้อง
มันต้องใส่น้ำเชื่อมอีกเนาะ
อ่ะพี่น้อง
อันนี้ก็กินง่ายๆเลยอยู่ กินแบบสุขภาพ
ผลไม้มหัศจรรย์ หมากจองนะครับ
จอง
ดัดแปลงมันเป็นของหวาน โอ้ เขาทาพี่น้อง
แม่นครับ ปานเฮือครับผม
เขาทาปานเฮือ โอ้ หอมๆ เลยอาจารย์
หอมครับ นี่กำลังจะออกครับ ท่านผู้ชมมาดูครับ มือกล้องมาดูมือกล้องเห็นไหมนี่ครับ กำลังแตกออกนะครับ
แตกออกครับ
นะฮะ กำลังแตกออกครับ ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตหมุนตลุนนะครับ นี่นี่ฮะ
โอ้
นี่ครับ นี่เห็นไหมนี่ กำลังสวยเลยครับ เห็นไหมนี่
เอาแตกออกอีกที
แม่นครับ
เมื่อกี้นี่ เม็ดแค่นี้เองนะ
แม่นครับผม
พี่น้อง เม็ดแค่นี้เองเนี่ย ลงไป
เดี๋ยวคลิปหน้าเจนล่าบักจองสูตรลุงอ้วนนะครับ ท่านเดี๋ยวเห็นครับ
ล่าบักจอง
แค่จะให้กลับไปกินที่หนองบัวลำภูด้วย อย่าใส่เยอะนะลุงอ้วน ถ้าอยากกินถ้วยเดียวเนี่ยใส่สักสามหน่วยนี่พอแล้วนี่
สามหน่วยพอ
แม่น สามหน่วย สี่หน่วยพอแล้ว กินก็กินคนเดียวสองคนครับนี่ จะใส่หลาย
เออ พี่น้อง โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ครับ
ฮะ ลาซาด้า ลาซาด้า ผู้จัดการเท่าไหร่นะ
100 กรัมต่อ 130 ตกโลละ 1,000 กว่าบาท
นี่ 100 กรัม อันนี้ครับ มาดูครับ 317 บาทครับ มาดูท่านผู้ชมนะฮะ
โอ้ ของแท้
ขีดละ 300 ครับ
3,000
ตกโลหนึ่งกับ 3,000
สาม
พี่น้องครับ มันก็มีหลายราคา บางอันก็ขีดละ 250 ก็มีครับ แต่ว่าพื้นฐานจริงๆ แล้วนี่ บรรจุ 100 กรัมที่ขั้นต่ำที่ 180 บาท หรือว่าตกโลหนึ่งเกือบ 2,000
โอ้โห
ลุงอ้วน โลหนึ่งเกือบ 2,000 นะฮะ
นี่
นี่แหละครับ เก็บบ้าครับ ว่าเป็นบ้าซื้อมาบ่ได้ 20 กิโลครับ
นี่กินยันชาติหน้าเลยนะเนี่ย
ก็ใครมาก็ต้อนเพิ่นกินไป บอก เฮาเฮ็ดบุญให้ท่าน พี่น้องอยากได้ก็บอกนะครับเด้อ เดี๋ยวสิคือว่าล่ะ ซื้อมาเนาะ บ่ได้ขอมา
เอามื้อนี้ <laughs> เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับ
ครับ
เป็นผลไม้แปลกแล้วก็ผลไม้
ลุงอ้วนให้ลุงอ้วน มหัศจรรย์ ชิมของใหม่แล้วพี่อ้วน อ้วนเอาช้อนมาตัก
ของใหม่เลยใช่ไหม
มาลุงอ้วนชิมเลย ลองชิมนี่ตักมาเลย
นี่ครับ
เออ นั่นแหละ ลองตักแล้วชิมดู ให้พี่น้องเขาเห็น เห็นบ่ เป็นวุ้นงามเลยพี่น้องเขาบอก
โอ้ เนี่ย เป็น นี่ครับ
อ้วนเอาออกนะอันนี้นะ มันก็กินได้อยู่หรอกพูดถึงว่า
โอ้
นี่
อันนี้เขาเรียกกาก
เออ แต่เอาในออกนะ
เอาใน เห็นไหมนี่ มีในข้างใน
อ้วนเอาเลยครับ อ้าม มันจะเป็นกรึดกรึด อ่ะ พี่ปอง
มีใน
ได้หมด
รสชาติจะออกกรึบกรึบอย่างไรพี่น้อง
กรึบกรึบ เอาละแม่น
ออก
คล้ายๆ เยลลี่ครับ
เยลลี่ เออ เยลลี่บนเยี่ยม
เอาในออก เอาในออกเด้อ
ไม่กินข้างใน โป่งเนี่ย โป่งในท้อง
ไม่เอาครับ
สำหรับมื้อนี้เฮากับทีมงานลูกอีสานพากินพาเที่ยวพี่น้อง
ครับ ก็
อ้วน
ขอบคุณอาจารย์เชียงเพลนะครับ
ยินดีครับ
อาจารย์ปองนะครับสำหรับความรู้ใหม่นะครับ
ยินดีครับ
กับผลไม้ใหม่ ผลไม้มหัศจรรย์ ย้ำอีกทีชื่อ
บักจอง
บักจอง
รอบหน้าไปกินลาบบักจองกับลุงอ้วนนะ
ครับผม อ่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงอ้วนด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ผม สวัสดีครับ
สบายดี